เขาพูดอยู่ทั้งหมด 48 นาทีนะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้พวกท่านฟัง แล้วผมจะแปล
Is slaves. This is what this
ผมได้ว่าผมคิดว่าเป็นอังกฤษนะ
Slaves. This is slavery's not gone anywhere, right? So the old school idea of slavery, let's talk about slavery. The government would get slaves.
อ่ะเริ่มใหม่
The government wants is slaves. Slavery's not gone anywhere, right? So the old school idea of slavery, let's talk about slavery. A government would get slaves, make them work for free and build things. That's slavery. So they've stopped doing that now. So what do they do now? They get people, make them build things for money. But the government print all the money. So if a government can create as much as they want of something from thin air, and you give up your life for this thing they can create from thin air as much as they want, you are still their slave. That's it. You used to be a slave and you'd work all day, and at the end you got food in the house. Now you work all day, you get money, and you spend all your money on food and a house. Like, <laughs> slavery is still here, my friends. Nothing's changed, right?
TikTok คนไม่เอ่ยชื่อเลย What the government wants is slaves taught share เก่งมากนะ คนนี้ผมยอมรับว่าหลานคนนี้เขาจะ เป็นหลานเป็น
The government wants is slaves.
เอาใหม่
Slavery's not gone anywhere, right? So the old school idea of slavery, let's talk about slavery. A government would get slaves, make them work for free and build things. That's slavery. So they've stopped doing that now. So what do they do now? They get people, make them build things for money. But the government print all the money. So if a government can create as much as they want of something from thin air, and you give up your life for this thing they can create from thin air as much as they want, you are still their slave. That's it. You used to be a slave and you'd work all day, and at the end you got food in the house. Now you work all day, you get money, and you spend all your money on a food and a house. Like, <laughs> slavery is still here, my friends. Nothing's changed, right?
ที่เขาพูดทั้งหมดเนี่ย 48 วินาทีเขากำลังพูดอยู่เรื่องหนึ่งสั้น ๆ แต่ได้ใจความมากนะ ทั้งหมดเลย <coughs> เขามีวิดีโอถ่ายตั้งแต่สมัยอียิปต์ฟาโรห์ทุกคนเป็นทาสหมด ทุกคนทำงานเพื่ออะไร House and food อาหารและที่อยู่อาศัยนะเขาบอกว่าในปัจจุบันเนี่ย เราก็ยังทำเหมือนเดิม เหมือนเดิมคืออะไร มันก็พิมพ์เงินขึ้นมา จากอะไร thin air thin air คืออากาศว่างเปล่า พิมพ์เงินจากอากาศว่างเปล่า มันอ้างว่ามีทองคำ standardization securitized by gold standard ค้ำประกันทั้งหมดเนี่ยไอ้ธนบัตร fiat เนี่ยระบบ fiat เนี่ยค้ำประกันโดยธนบัตรไอ้ทองคำแท่ง จริง ๆ ทองคำแท่งเท่าไหร่ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น เพราะแม่งพูดปากเปล่า word of mouth by คำพูด word of mouth คำพูด เสร็จแล้วมันพิมพ์ธนบัตรขึ้นมา ให้เราทำงานเพื่อหาธนบัตร ไอ้ธนบัตรพวกนี้ก็คือ แบงก์กงเต็ก เสร็จแล้วเราทำธนบัตรพวกนี้พอเราได้ธนบัตรพวกนี้เราไปทำอะไร ไปทำซื้อที่เพื่ออะไรเพื่ออาหาร food and house อาหารและบ้านที่อยู่อาศัย เราคืออะไรคือทาสเหมือนเดิมเหมือนสมัยฟาโรห์ มันบอกว่า nothing change ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย มึงก็ยังเป็นทาสอยู่ดิ ความเป็นทาสยังมีอยู่ ต้องทำยังไง ฝ่ายมนุษย์ต่างดาวก็บอกก็เลิกธนบัตรแม่งทิ้งนี่กฎหมายที่รองรับธนบัตรเลิกทิ้งหมด เมื่อกฎหมายเลิกธนบัตรเลิกทิ้งหมด ความเป็นทาสมันก็หายไปมันใช้ระบบดิจิตอลแล้วไอ้ฝ่ายต่างดาวมันก็ไปปล้นทองคืนกลับมาเลย 6,000 ล้านตันแล้วมาแจกทั้งโลกบอกให้เงินพวกนี้เป็นเงินของพวกมึงมาเป็นพันพันปีมึงกลับไปใช้อย่างเดิม จบไหมนี่คือทำไมต้องอภัยหนี้ต้องคืนที่ดินต้องไม่จ่ายเหี้ยอะไรทั้งสิ้นที่พวกมึงกำลังจะจ่าย35 นาที เอาละวันนี้ก่อนสุดท้ายที่ผมจะด่า ทักษิณเล่นขี้นี่ทุกวันผมจะด่าเฮ้ย ไอ้ร้านอากาศมีนามมึงเตรียมอวตารมาได้ไปเตรียมอวตารได้เลยไอ้พวกที่เป็นริ้วล้อมไปเตรียมอวตารมาด่ากูเดี๋ยวกูจะด่ามึงกลับ <coughs> แกจุ้ยโซยนะ การพูดภาษาจีนคำภาษาไทยคำนี้หนึ่ง ได้ใจคนจีนคนแก่คนจีนสอง YouTube มันงงเพราะมันแปลไม่ออกว่ากูพูดอะไรกูไม่บอกมึง <coughs> ก็ดีนะยังไม่พูดฝรั่งเศสทั้งรายการเลยสัตว์มึงจะได้รู้ไปเลยว่าเฮียมึงอ๋อพูดเฮียอะไรมันก็แปลออกหมดอ่ะ เพราะเดี๋ยวนี้มันมีเครื่องแปลแต่ผมบอกให้เครื่องแปลแปลแล้วผิดผิดถูกถูกนะท่านอย่าไปหวังมันมากแต่ว่า เวลาแปลออกมาแล้วนี่มันดีอย่างว่าผมไม่ต้องนั่งพิมพ์คือแปลปั๊บ กดปุ๊บ copy paste แปะปุ๊บปุ๊บแม่งขึ้นปั๊บเลยจบผมไม่ต้องนั่งพิมพ์ยาวเหยียดโอ้ Bangkok truths are easy to understand once discovered ในวงเล็บ breakfast ข่าว ความจริงเข้าใจง่ายเมื่อค้นพบ ตรงตัวเมื่อค้นพบแต่จริงๆคำประโยคจริงโดยกาลิเลโอซึ่งชื่อเขาคือกาลิเลอีกาลิเลโอชื่อจริงชื่อกาลิเลอีแล้วกาลิเลโอแปลกดีนะแต่ว่าเข้าท่า <laughs> คำจริงมันคือ truths are easy to understand when they are discovered เพราะเป็นภาษาโบราณ ต้องเขียนอย่างนั้น ภาษา once discovered เป็นภาษาอเมริกัน English ความจริงนั้นเข้าใจง่าย เมื่อ once once ที่เท่ากับเมื่อใดก็ตาม discovered ถูกค้นพบ ง่ายๆจบ <coughs> RV Revalue Currency Global Currency GC <coughs> ตั้งใจฟังอันไหนไม่รู้เรื่องเดี๋ยวผมอธิบาย กระทรวงยุติธรรมออกบันทึกช่วยจำปี 2019 เรียกว่า memorandum คำว่า memorandum นี่มาจากคำว่า memory memorandum นี่ก็คือภาษาละติน อ่านว่า memorandum หรือ memorandum ซึ่งมาจากคำว่า memory ความทรงจำเพราะฉะนั้นถ้าภาษาอังกฤษของมันเนี่ยมันก็คือฝ่ายตุลาการเนี่ยออก memorandum ที่เขาเรียกว่า memo ในบริษัททั่วไปเขาจะมี memo เขาบอกยังมีสงคราม memo เลยนะทะเลาะกันระหว่างอีก department กับ department หนึ่งส่ง memo มาให้กรรมการผู้จัดการอ่านไอ้นี่เหี้ยอย่างนี้ไอ้นี่ตอบมาว่ากูไม่ได้เหี้ยมึงไอ้เหี้ยเขาเรียกสงคราม memo ในบริษัทใหญ่ๆระดับโลกมีหมดนะครับ <coughs> กระทรวงยุติธรรมออกบันทึกช่วยจำปี 2019 ที่ยกโทษให้ทรัมป์จากทุกสิ่งที่บันทึกไว้ในรายงานมูลเลอร์และ FBI ยอมรับการแทรกแซงในการเลือกตั้งปี 2020 ซึ่งทำให้การเลือกตั้งในปี 2020 เป็นโมฆะยุบตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐและรัฐบาลและนำกฎอัยการศึกมาใช้จนกว่าจะมีการเลือกตั้งใหม่ FBI ยอมรับขัดขวางการเลือกตั้งปี 2020 FBI ออกมายอมรับนะเพราะว่า FBI มีหลายฝ่ายหลายฝ่ายบางฝ่ายก็ยอมรับบางฝ่ายไม่ยอมรับกับการโจมตีที่ผิดกฎหมายที่มาอาลาโกคือ FBI เนี่ยโดยคำสั่งของโจไบเดนเข้าไปแกล้งทรัมป์เพื่อออกสื่อเข้าไปค้นหาจับสิ่งที่ทำนั้นผิดกฎบัตรกฎหมายของสหตามรัฐธรรมนูญอเมริกากับผู้พิพากษาที่สกปรกอัยการสหรัฐที่สกปรกและ FBI สกปรก Merrick Garland AG สกปรกที่ลงนามในเรื่องนี้และตอนนี้ได้เรียนรู้ว่า FBI สกปรกได้ระงับข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับโจไบเดนและไม่ได้จับกุมไบเดนและลูกชายของเขาในข้อหาก่ออาชญากรรมมากมายแต่พวกเขาทำงานร่วมกับ Facebook เพื่อระงับความจริงเกี่ยวกับเนื้อหาแล็ปท็อปของฮันเตอร์ไบเดนที่แทรกแซงในการเลือกตั้งปี 2020 ในขณะเดียวกัน FBI ทั้งกลุ่มก็ไม่จับกุมไอ้โจไบเดนกับไอ้แล็ปท็อปที่ผิดกฎหมายซึ่งเห็นชัดว่ามันกำลังมั่วเด็กฆ่าเด็กจันทร์ที่ 29 สิงหาคม <coughs> Three Gorges เขื่อนสามผาถูกทำลายโดยกลุ่มพันธมิตรขณะที่สงครามปะทุขึ้นในอิรักซึ่งน่าจะเกิดจากกลุ่ม Globalist Globalist คือพวกครองโลกพวกซาตานครองโลกในความพยายามที่จะป้องกันการ reset สกุลเงินทั่วโลกเพราะถ้า reset สกุลเงินเสร็จมันแพ้เลยในขณะที่ cabal ก็คือฝ่ายรัฐลึกสั่งให้รัฐบาลให้รัฐบาลแคนาดาเนี่ยจับกุมรถบรรทุกซึ่งเรียกร้องสิทธิเสรีภาพของฝ่ายแคนาดาทั้งหมดที่เริ่มต้นในโลกคือ Canadian Freedom Truckers จับกุมในสัปดาห์นี้ในขณะเดียวกันกระทรวงยุติธรรมได้ออกบันทึกช่วยจำปี 2019 ที่ยกเลิกทรัมป์จากทุกสิ่งที่บันทึกไว้ในรายงานมูลเลอร์และ FBI ยอมรับการแทรกแซงในการเลือกตั้งปี 2020 ซึ่งจะทำให้การเลือกตั้งในปี 2020 เป็นโมฆะยุบตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐและรัฐบาลและนำมาซึ่งการต่อสู้กฎหมายจนกว่าจะมีการเลือกตั้งใหม่คือนั่นคือสาธารณรัฐฟื้นฟู <coughs> RV Revalue Global Currency Revalue GCR Judy Note คือ Judy Byington Note that บันทึกไว้ว่าวันจันทร์ที่ 29 สิงหาคม เห็นได้ชัดว่ากลุ่มพันธมิตรได้นำสำนักงานใหญ่ของเขื่อน Three Gorges ของ Global Trafficking Ring วงกร การจราจรโลกเดี๋ยวก่อน ทำไมถึงต้องเอา <coughs> กลุ่มพันธมิตรนำเอาสำนักงานใหญ่ของเขื่อน เพราะว่าไอ้เขื่อนเหี้ยเนี่ย ถ้ามันล่มเมื่อไหร่นะ แล้วน้ำมันหลุดออกมานะ มันทำให้แกนหมุนองศาของโลกเพี้ยนไปครึ่งองศา เวลาโลกมันหมุนอยู่เนี่ยมันเอียงอยู่แล้วมันเอียงไปครึ่งองศา ที่เอียงครึ่งองศาเพราะแรงเหวี่ยงของน้ำที่หลุดออกมาเนี่ย น่ากลัวนะ <coughs> ออกไปพร้อมกับ Wrath of God คือถ้าเขื่อนนี้แตก มันโทษว่าเป็นการทุบตีของแส้ของแส้พระเจ้าความพิโรธของพระเจ้าความโกรธของพระเจ้าเนี่ย Wrath of God และด้วยเส้นตายที่รอดำเนินการในวันเสาร์หน้าเพื่อให้การเลือกตั้งในปี 2020 เป็นโมฆะ FBI ยอมรับว่าพวกเขาแทรกแซงการเลือกตั้งครั้งนั้นในด้านหนึ่ง Globalist คือพวกซาตานครองโลกสั่งให้ Canadian Freedom Caucus ถูกจับในสัปดาห์นี้และดูเหมือนจะพยายามป้องกันไม่ให้ Global Currency Reset คือการเปลี่ยน สกุลเงินใหม่ทั่วโลกเป็น One World One Currency ทั้งโลกมีอัตราเงินแลกเปลี่ยนเดียวกัน คือต่างคนต่างมีเงินของตัวเองและอัตราแลกเปลี่ยนเป็นเท่ากัน1 ต่อ 1ไม่ต้องใช้ดอลลาร์ในการทุกโลกถือดอลลาร์หมดไม่จำเป็น โดยเริ่มทำสงครามใน Kingpin คือเป็นหัวหอกการทำสงครามเป็นหัวหอกของ Global Currency Revalue ประเทศอิรัก Global Currency Revalue ข่าวทั่วทุกสถานที่นี่คือสิ่งที่คาดหวังในอิรักเป็นเหตุการณ์ที่ไม่สงบหรือกำลังเฉลิมฉลองมีอะไรเกิดขึ้นอีกในโซนสีเขียวเราได้รับแจ้งว่าพวกเขาได้อพยพบุคลากรของสหรัฐออกจากสถานทูตในพื้นที่สีเขียวแต่มาเร็วเกินไปที่เราจะรู้แน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นเรายังคงพยายามทำให้ถึงที่สุดมาร์คซี มาร์คซีซีคือ Z คือมาร์คไม่ใช่มาร์คแซกเบิร์กนะมันมาร์คอะไรสักคนหนึ่งเนี่ยผมไม่จำไม่ได้มันเป็นผู้สื่อข่าวฝ่ายเลวนะเนเซรา16ยุติปฏิบัติการทางทหารของรัฐบาลสหรัฐทั่วโลกที่ก้าวร้าว คือนาโต้ไงนาโต้แม่งไปอยู่เกือบทุกประเทศเลยในยุโรปที่ก้าวร้าวคือใช้ความเป็นใหญ่สงครามและข่าวลือเรื่องสงครามเป็นสิ่งที่มองเห็นได้สำหรับทุกคน และข่าวลือให้ยุติหมดเพราะว่าสงครามจริงไม่มี เพราะฉะนั้นยุติได้ด้วยการเห็นมึงก็มองเห็น <coughs> BRICS BRICS คือ ระเบียบโลกใหม่ที่ประกอบด้วยบราซิลรัสเซียอินเดีย China และเซาท์แอฟริกานี่เท่ากับทั้งโลกเลย ท่านอาจจะไม่รู้สึกว่าทำไมมันใช้คำว่าบราซิลขึ้นต้นบริกเพราะว่ามันเป็น abbreviation เป็นตัวย่อซึ่งว่า ถ้าบราซิลขึ้นต้นมันจะอ่านได้ง่ายนั่นเรื่องหนึ่งเรื่องที่สอง บราซิลนี่มันครองอเมริกาใต้เกือบทั้งหมดก่อนมีจีนเนี่ยก่อนจีนจะมาเข้าสู่ international เป็นสากลเนี่ย อเมริกาทั้งแคนาดาทุกประเทศในโลกเนี่ยจะจ้างบราซิลทำงาน ที่ด้วยค่าแรงต่ำมาก เราจะเห็นว่าทุกอย่างที่ผลิตในบราซิลเนี่ยเยอะมาก อเมริกาเป็นหนี้บราซิลจนล้นพ้นตัวนะเพราะจ้างบราซิลทำสากกะเบือยันเรือรบ ประธาน เพอร์นิมาอานันต์กล่าวว่ารัสเซียและอินเดียไม่ต้องการเงินดอลลาร์สหรัฐสำหรับการตั้งถิ่นฐานร่วมกันอีกต่อไปแหล่งข่าวคิโก้บอกกูเขาไม่เอาดอลลาร์ดอลลาร์ที่เกี่ยวกับเพโตรดอลลาร์ นี่สำหรับอเมริกันที่ขี้เกียจนักคือไม่ตื่นรู้โดยขึ้นอยู่กับคนอย่างตัวฉันที่จะบอกพวกเขาว่าเกิดอะไรขึ้นคือจูดี้โนตบอกกูว่าไม่บอกฉันต้องการให้คุณไปค้นหาคำสั่งของผู้บริหาร13848ซึ่งทำขึ้นในวันที่12กันยายน2018มันยังคงทำงานอยู่คือบังคับใช้ได้อยู่เขาไม่ได้เขียนแต่ผมเติมให้นะยังบังคับใช้อยู่เพราะการประชุมไม่ได้ระบุที่อยู่ของประเทศเหตุฉุกเฉินในขณะนั้นการจับกุมจำนวนมากเกิดขึ้นเนื่องจากคำสั่งซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกฎหมายทหารที่แอบแฝงที่กำลังเกิดขึ้น ไปค้นหาข้อมูลอ้างอิงทั้งหมดที่ระบุไว้ในคำสั่งนี้และอ่านข้อมูลเหล่านี้แล้วคุณจะเริ่มตื่นเริ่มต้นเพื่อดูภาพรวมของสิ่งที่เกิดขึ้นไปค้นหาสิ่งที่ชอบพระราชบัญญัติอำนาจทางเศรษฐกิจฉุกเฉินระหว่างประเทศ ในวงเล็บ 50 U.S.C. 1701 และ SEQ ปิดวงเล็บ IEPA ในวงเล็บ IEEPA พระราชบัญญัติเหตุฉุกเฉินแห่งชาติของอเมริกาเนี่ย คือในวงเล็บอีก50 50 U.S.C. 1601 และ SEC Sequence จริงๆ SEQ คือ Sequence ปิดวงเล็บ NEA มาตรา 212 ในวงเล็บ F ของกฎหมายว่าด้วยการย้ายถิ่นฐานและสัญชาติปี 1952 8 U.S.C. 1182 ในวงเล็บ F ปิดวงเล็บและมาตรา 301 ของหัวข้อ 3 United States Code ซึ่งสำคัญมากเขาประกาศฉุกเฉินด้วยใช้สามอันนี้คือการย้ายถิ่นฐานก็เกี่ยว หากคุณทำอย่างนั้นและมีเซลล์สมองสองเซลล์คุณจะเห็นแสงสว่างจากนั้นคุณสามารถตะโกนใส่ลูกชายของคุณ ว่าที่ลูกชายพวกวัยรุ่นทั้งหลายมันชอบ Sarge smile Sarge มาจากคำว่า surgeon หรือเรียกว่าจ่า หรือว่า Sarge Sarge ในภาษาอเมริกัน Sarge smile ก็คือว่าหัวเราะแบบจ่าหัวเราะคือมึงไม่รู้เหี้ยเลย ไอเด็ก <coughs> ไอเด็กเมื่อวานซืนมึงยิ้มโดยที่มึงไม่รู้เหี้ยคือยิ้มเยาะแต่ยิ้มเยาะของมึงเนี่ย คนอเมริกันมันเรียกว่ามึงยิ้มแบบมึงไม่รู้เหี้ยอะไรเลยคือมึงกระจอก <coughs> ฉันไม่ชอบตัวเองและบางครั้งก็จำเป็นอ่านโพสต์ล่าสุดของฉันแล้วคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคำสั่งของผู้บริหารเหล่านี้ถูกรวมเข้ากับพระราชบัญญัติการจลาจล เมื่อเพนส์รับรองการเลือกตั้งเพนซิลเวเนีย ถือเป็นรัฐหลักเลย รับรองการเลือกตั้งที่เป็นการฉ้อโกงทำได้ลงนามในพระราชบัญญัติการจลาจล2วันต่อมารัฐที่ล้ำลึกล้ำพยายามจะฆ่าภรรยาของเขาเกมบน MF คืออะไรไม่รู้ คือ MF น่าจะเป็น monetary fund มึงที่เหลือคือทั้งหมด เพราะฉะนั้นหลอกล่อปลอมโปโล แกล้งทำ inauguration ก่อนเที่ยง รายละเอียดเล็กน้อยนี่ไม่ใช่การเลือกตั้งปกติ 4 ปีของคุณ เป็นการเลือกตั้งเพื่อคืนอำนาจในประเทศนี้กลับไปเป็นของใครเราคนโดนัลด์ทรัมป์ไปอ่านคำประกาศนียภาพและอ่านส่วนที่เกี่ยวกับถ้ารัฐบาลออกจากการควบคุมไม่ใช่แค่สิทธิ์ของเรา แต่เป็นหน้าที่ของเราที่แทนที่มันนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 20 มกราคม 2017 โดนัลด์เจทรัมป์ <coughs> ซอแวลต้องจัดเลือกตั้งใหม่ทันที อาทิตย์ที่จริงๆไม่ใช่อย่างนั้น POTUS Retruth POTUS คือ Presidency of the United States of America Retruth ก็คือการกลับสู่ความจริงอีกครั้งหนึ่ง คุณจะทำอย่างไรเมื่อคุณต้องการเปิดเผยใครบางคน <coughs> แต่คุณรู้ว่าคนอื่นไม่เชื่อคุณ ก็เหมือนสาวบางคน เมียบางคน ไปเล่าเรื่องนี้ให้ผัวฟังผัวบอกกูไม่เชื่อมึง คือปล่อยแม่งวางไว้ข้างหน้าและตรงกลางและปล่อยให้พวกเขาเปิดเผยตัวเอง คือก็ช่างมึง มึงจะวางไว้ข้างหน้า หรือวางไว้ตรงกลางก็คือเลิกกับมันปล่อย หรือว่าตรงกลางปล่อยให้พวกเขาเปิดเผยตัวเองก็คือ ไม่ต้องไปคุยเรื่องพวกนี้ ปล่อยมันไปเรียนรู้เองว่ามันรู้ว่าอ๋อกูฉีดวัคซีนกูตายแน่ แฟม <coughs> ชื่อเสียง นี่คือโพสต์ที่สำคัญมากเนื่องจากคุณเป็นตัวแทนของสาเหตุที่ต้องทำเช่นนี้ ประธานาธิบดีทรัมป์เป็นประธานาธิบดีในช่วงสงครามของเราและตัดสินใจในช่วงสงคราม เพื่อเปิดเผย NWO New World Order ระเบียบโลกใหม่ และให้โลกวาระซาตานของพวกเขาหมดไป แสงสามารถเปิดเผยความมืดเท่านั้น คือแสงสว่างมาก็เปิดเผย เอาละ <coughs> เรื่องที่คนเขามาถามผม เมื่อวานมีพระราชกฤษฎีกายกเลิกกกต.ทำไมยุบสภาไงใหญ่เกินไป คือกกต.แม่งใหญ่เกินไปทำเหี้ยอะไรก็ได้ อยู่เหนือทุกอย่าง อยู่เหนือนิติบัญญัติเหนือตุลาการเหนือสักกระเบืออย่างเขายุบแม่งทิ้งจบ ใหญ่เกินไป ผมเขียนใหญ่เกินไป การเมืองไทยกำลังเดินเกมตามฝ่ายแสงจะเห็นเป็นขั้นตอนที่หลุดออกมาให้เห็นเป็นระยะ ทั้งที่นายกใหม่เก่า คือนายกประยุทธ์หรือนายกประวิตรต่างเล่นเกมหมดสำหรับพวกยังงงงวยงง คงยากหน่อยเพราะพวกตื่นมานานแล้วไปไกลมากแล้วนักกินเมืองดารา นักต้มตุ๋นทำธุรกิจสีดำล้วนต้องตายหาหมดหรือติดคุกที่คิดโม่เป็นขั้นเป็นตอนดังที่เห็นตามสื่อแม้พวกสื่อเทียมยังอดไม่ได้ต้องเล่นข่าวอย่าลืมใช้ควยคิดวิเคราะห์แยกแยะและแยบยล คือเวลานี้ท่านเห็นหมดนะ นักการเมืองตาย นักการเมืองถูกจับอัยการถูกไล่ออกสารพัดเป็นขั้นเป็นตอนดาราตายดาราดังตาย ไอ้พวกโกงแชร์โกงคริปโตโกง อะไร Bitkub บิตคอยบิตเฮียอะไรโดนหมด17ล้านขี่อะไรเฟอร์รารี่ลัมโบกินี่มีปอร์เช่ปอร์แช่ชิบหายหมด <coughs> เด็กทักษิณนี่เนี่ย ทุกนาทีทุกอย่างพลิกได้หมด เจ๋งเข้ารางจากรูปธรรมที่จับต้องได้ การมีเงินงบประมาณแผ่นดิน3 ปีซ้อนมาจ่ายเงินเดือนข้าราชการทั้งแผ่นดินราว10 ล้านล้านฟ้าควักให้ การสร้างสถานีรถไฟฟ้าที่ใหญ่โตมหึมา การสร้างถนนหนทางไฮเวย์มากมายทั่วประเทศเปลี่ยนเป็น4 เลนหมด การสร้างเขื่อนกั้นน้ำใหญ่สุดในโลกยาว100 กิโลเมตร กว้าง2 กิโลเมตรจากระยองชนเพชรบุรี การปรับปรุงสนามบิน37 แห่งทั่วไทยเพื่อเป็นระดับนานาชาติ การสร้างรถไฟเลียบทั้งกรุง รวมเมืองเล็กใหญ่รอบกทม.การสร้างรถไฟความเร็วสูงสายใหญ่จากจีนลงไปที่ถึงสุดมาเลฉุกคิดกันบ้างหรือเปล่าว่าการปรับปรุงคลองหนองบึงให้สวยเทียบนานาชาติฟ้าควักเองทั้งหมดรัฐบาลโดยนักกินเมืองแดกจนไม่ไม้ไอติมยังไม่เหลือ ไปคิดกันนะ หนี้สินทั้งหมดที่นายกตู่ทำไปจนบ้านเมืองไร้งบนั่นคือการทำความสะอาดหนี้สินให้ประเทศเพื่อแสดงเห็นว่าไอสัตว์นรกโทนี่จอมจัดฉากโกงบ้านเมืองไปเท่าไหร่แถมตอนนี้ยังออกโรงโลกโซเชียลติเตียนฟ้าตลอดถามคำถ้าฟ้าไม่เมตตาจะมีเงินมาสร้างสาธารณูปโภคพื้นฐานเหล่านี้หรือแปลตีนคิดแทนหัวสมองและต้องมีศรัทธาในฟ้าเราอย่างเต็มเปี่ยมทำไม200 กว่าประเทศทั้งโลกยังเชื่อมั่นศรัทธาฟ้าเราให้ถือเงินที่จะมอบให้ทุกประเทศ200 กว่าประเทศทั้งโลกแล้ว ต่างชาติมันตั้มใบเกี้ยเหรอมันเชื่อฟ้าเราเหรอเชื่อองค์พระเหรอแต่พวกมึงกลับเชื่อใครเชื่อไอ้ทักษิณเล่นขี้ไอ้โทนี่จัดฉากไอ้บัดซบเฮียตัวนี้ตายหาไปแล้วนะศพอยู่ไหนเขายังรู้เลย แต่กระบือแดง แดง แดกเงินทั้งหลายยังเสือกเชื่อทักษิณเล่นขี้อยู่แถมแม่งตายหาไปเกือบ2 ปี แล้วศพก็พบแล้วยังตื่นยังเต้นกันใหญ่ที่สะพานควายลงท้ายกระบือแดงที่เหลือหยิบมือจะโดนฝ่ายประชาชนคนธรรมดาตึกจมดินสุดท้ายมึงตาย ขณะนี้มีเจ้าพนักงาน มาถ่ายแบบที่ดินทั่วประเทศจนตาสีตาสาเกิดความกลัวขึ้นมาขอแจ้งดังนี้ให้หายกลัวทำไมไม่คิดบ้างเขากำลังจะคืนโฉนดที่ดินเราฟรีฟรีฟรีอย่าสนใจถึงเวลาอภัยหนี้ธนาคารทุกแห่งต้องคืนโฉนดให้ฟรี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 เพราะธนาคารทั้งโลกล้วนหมดอำนาจในการทำธุรกรรมการเงินมีหน้าที่เพียงโอนเงินให้เท่านั้นมิหนำซ้ำกฎหมายที่ประกอบการเรื่องโฉนดที่ดิน ดูก็โดนยกเลิกไปหมดเมื่อประกาศใช้ระบบการเงินเกสราใหม่ดังนั้นกฎหมายทั้งโลกจึงเป็นโมฆะหมดใช้บังคับไม่ได้ เพราะที่แล้วมาการปล่อยกู้ทั้งหมดธนาคารทำผิดกฎหมายหมด ท่านส่งอย่ากลัวในเร็วๆนี้ธนาคารทั้งหมดที่ถือโฉนดเพื่อเป็นประกันหลักทรัพย์การกู้ยืมเงินต้องคืนโฉนดให้เราฟรีฟรีฟรีแถมทุกคนตามบัตรประชาชนที่ถูกต้องสำรวจแล้ว 66.1 ล้านคนคนไทยที่มีบัตรประชาชนจะได้รับเงินทุกเดือนจนตาย 4,000 ปี อีกอย่างทุกคนจะได้รับมือถือล่าสุด Q-Phone สร้างเสร็จแล้ว 6,000 ล้านเครื่อง วันก่อน 5,000 ล้านเครื่อง ตอนนี้เมื่อวานเขาประกาศว่าสร้างเสร็จแล้ว 6,000 ล้านเครื่อง โดยรัฐบาลอังกฤษกับเยอรมันร่วมกันไม่ใช่จีน แล้วก็สุดท้ายเมื่อสร้างเสร็จ 7,800 พันล้านเครื่องเขาจะส่งเข้าไปที่อเมริกา เพื่อไปใส่ข้อมูลใหม่หมด ให้ทันสมัยที่สุด เพื่อใช้เป็นมือถือและเครื่องมือประจำตัวทุกคน ฟรีฟรีฟรีจากองค์พระเรา ซึ่งได้รับจากฝ่ายแสงอีกทีหนึ่ง เพื่อประกอบการโอนและยืนยันตัวตนในสิทธิทุกอย่าง กรุณาเก็บบัตรประชาชนให้ดี เพื่อยืนยันในการทำธุรกรรมทั้งหมด ท่านเชื่อไหมว่าไอ้ Q4 ที่ทำมาใหม่เนี่ย <coughs> จะใช้ระบบ 6G ถึง 9G เร็วกว่าระบบเก่าหมื่นเท่า เร็วกว่าระบบที่เราใช้อยู่เนี่ยหมื่นเท่า ไม่มี cell site ไม่ผ่าน cell site ไม่ผ่าน optic fiber ทุกอย่างใช้ Wi-Fi หมด โดย Wi-Fi ยิงขึ้นดาวเทียมแล้วดาวเทียมยิงมา Wi-Fi ใหม่ ยิงขึ้นดาวเทียมดาวเทียมยิงมา Wi-Fi ใหม่ ยิงขึ้นยิงลงยิงขึ้นยิงลง เพราะว่ามันมีดาวเทียม satellite ประมาณเขาเริ่มทีเดียวเขาตึงไว้ถึง20,000ดวงนะเพื่อให้ถี่ต่อไปนี้ คุณจะติดคุณมี Q4 นี่คุณจะโทรหาใครในโลกใบนี้ได้หมด แล้วก็มันจะมีดาวเทียมขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง เราเรียกว่า SpaceX ไอ้ดาวเทียม SpaceX นี่คุณต้องจ่ายตังค์นะ แต่คุณสามารถโทรไปถึงขอบกาแล็กซี่ได้ โดยเป็น real time นะ ไม่มีการ time delay การหน่วงเวลา คุณโทรติดต่อกับยานอวกาศที่อยู่ขอบกาแล็กซี่ได้ เขาผลิตนี้ขึ้นมาทั้งหมด เพราะว่าประเทศอเมริกานั้นเข้าร่วมFederation Galactic Light ห้ามมากกว่า 50 ปี Federation Galactic Light คือสมาพันธ์แสงของจักรวาล คือเป็นสมาพันธ์ของเกี่ยวกับยานอวกาศของจักรวาลทั้งหมด เข้ารวมกันเป็นหนึ่งเป็น unit เขาถึงอยากให้โลกเราเข้ารวมด้วยเป็นหนึ่งด้วย จบพอกับวันนี้นะ 53 นาที <coughs> ต่อไปก็ คุยเรื่องมีคนเขาฟังแล้วก็คือของขึ้น มันน่าจะของขึ้น ไอ้คนไปบอกเลยรถคันนั้นของปุ้มก็บ้าไอ้ปุ้มมันไม่มีรถมึงเอาเหี้ยอะไรไปบอกว่ารถมันมึงก็ชี้ช่วยกันหมดแล้วไอ้อีเหี้ยนี่เขาก็บ้า ไม่ว่าเหี้ยอะไรเจ๊กตื่นไฟมาหมดเดี๋ยวกูเป็น